คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วยสปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวงช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อ 1 เหรียญแถมฟรีอีก 1 เหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339